สำหรับพุทธคุณร้อยบทนี้เคยผมเคยอธิบายไว้แล้วเนาะ วันนี้เป็นวันที่เราสาธยายมาถึงพุทธคุณร้อยบท เคยสาธยายและก็เล่านิทานของเรื่องนี้เอาไว้หมด หลายครั้งแล้วสามสี่ครั้งห้าครั้งแล้วเนาะ สำหรับผู้มาใหม่ก็จะเล่าแต่ว่าพวกเราเป็นผู้เก่าที่ได้ฟังกันมากันแล้วไม่ได้พูดต่อหรอก เนาะไม่ไม่ได้พูดเรื่อง เรื่องพุทธคุณทั้งร้อยบทนี้ อ่าอันนี้เป็นเป็นคุณของพระพุทธเจ้าเนาะถ้าเราเห็น นะบางทีเราเห็นคำว่ายักษ์ยักษ์ยักษ์เนี่ย เนี่ยก็เป็นคุณของพระพุทธเจ้านะครับ เป็นผู้ที่โลกทั้งปวงต้องบูชาเนาะ แต่ว่าคำส่วนใหญ่เราก็อย่างพุทธัสสะอะไรอย่างนี้เราจะได้ยินเรื่อยหรอกนะอาหุเนยัสสะมหัตโตพวกนี้ นะเป็นรวมแล้วก็ ประมาณเป็นร้อยอ่ะเนาะน่าจะเป็นร้อย อันนี้ก็สำหรับ คหบดีกล่าวหรอกถ้าเราถ้าเราเอาในอรรถกถาฎีกาด้วยก็น่าจะมากกว่านี้ นะครับอันนั้นก็ขอโอกาส เป็นวันนี้ก็เป็นวัน เป็นวันที่ ที่เราจะ อธิษฐานเข้าพรรษาเนาะหลังจาก ออกจากสมาธิเราก็ทำพิธีกัน ดังนั้นก็ก็กล่าวแบบเป็นเป็นความรู้สำหรับผู้มาใหม่ผู้ใหม่เนาะผู้เก่าก็เคยรู้แล้วแหละเคยรู้เคยได้ฟังมาบ่อย นะการการเข้าพรรษานี้ก็คือการ อธิษฐานอยู่ประจำที่ อธิษฐานอยู่ประจำที่ นะสามเดือนประมาณเนาะ สามเดือนแล้วจะไม่ไปค้างที่ไหน นะครับเพราะฉะนั้นก็ มันก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ ประพฤติปฏิบัติได้เรียนถ้าเป็นพระนักเรียนก็ได้เรียนได้ศึกษา ได้พบ หมู่พบพวกเยอะแยะได้สอบได้ถามกันเรื่อง ความรู้อันนี้สมัย ยุคเก่ายุคแก่โบราณอาจารย์มา ตั้งแต่โบราณกาลมาก็เป็นอย่างนั้นเนาะ ทีนี้มายุคสมัยใหม่นี่ก็ส่วนใหญ่สื่อสมบูรณ์ นะมีเน็ตมีอะไรสามารถจะสืบค้นได้เรื่องต่างๆสงสัยเรื่องอะไรก็แทบไม่ต้องถามกันเนาะ ยกเว้นแต่อารมณ์ยกเว้นแต่อารมณ์ของ กรรมฐาน อารมณ์ของสมถะวิปัสสนาเท่านั้นที่ไม่มีในเน็ต เน็ตตอบถามไปเน็ตก็ตอบให้ไม่ได้ อย่างนั้นตรงนี้เราจะต้องหันหน้าเข้าหากันคุยสนทนากัน นะมีอะไรบ้างกี่นัยยะที่พระพุทธเจ้าบอกว่าพุทธบริษัทที่ดีเนี่ย นะต้องหันหน้าเข้ามาสอบถามกัน เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ให้ไปสอบถามผู้อื่น พวกอื่นกลุ่มอื่นเพราะว่าเขาจะตอบไม่ได้ เพราะเขาไม่รู้เขาไม่รู้ว่าเรากำลังสนทนากันอยู่เรื่องอะไร นะทำในธรรมวินัยนี้มีอะไรบ้างมันจะเป็นกลุ่มๆเนาะ เป็นกลุ่มๆเป็นพวกในยุคพระพุทธเจ้าก็เขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นนิกายนิกายนะครับ แบ่งกันเป็นชุดๆไปเป็นกลุ่มๆไปใครที่ชอบ นิกายไหนก็ไปอยู่กับอาจารย์ผู้นั้น ศึกษาเล่าเรียนทำความเข้าใจสำหรับผู้ที่ประพฤติปฏิบัติก็ ก็ไปอีกรูปแบบหนึ่งเนาะพอได้พอเอาตัวรอดรู้เรื่องอารมณ์ของสมถะวิปัสสนาก็เข้าป่าไป ตามเรื่องตำราว สำหรับผู้ที่ยัง ยังอินทรีย์ยังอ่อนอยู่ยังศึกษาเล่าเรียน ก็ว่ากันไป นะครับเพราะฉะนั้นในการเข้าพรรษาอธิษฐานเข้าพรรษาสามเดือนนี้ นี่จากประสบการณ์ของชีวิตจริงๆที่ผ่านมา ได้เก็บเล็กสะสมน้อย หรือของเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการเนี่ย ธรรมดาแล้วพระถ้าอยู่กันแบบอิสระอยู่อิสระทั่วไปไม่เข้าพรรษานี่นะ มันจะไม่มีแรงกดดันมากเพราะว่า จะไปไหนก็ไปได้อยากจะไปไหนเบื่อไม่ชอบรำคาญก็หนีไปได้ริบเลยอยากไปไหนก็ไปได้ทุกหนทุกแห่งทีนี้พอเข้าพรรษาเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนจับขังคุกอะเนาะเหมือนกับถูกจับขังเอาไว้เพราะฉะนั้นความรู้สึกตรงนี้ ความรู้สึกตรงนี้มันเป็นระดับจิตใต้สำนึกนะครับ ถ้าเราไม่ฝึกจริงๆเขาไม่สังเกตจริงๆจะไม่มองไม่ออกหรอกครับมองไม่เห็นหรอกนะไม่ว่าจะบวชมานานแค่ไหนก็จะมองไม่เห็นเนาะ อ่าเพราะว่ามันเป็นการเหมือนกับเราถูกขัง อ่าถูกขังโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนมันโดยไม่รู้ตัวแต่จิตมันรู้จิตใต้สำนึกมันรู้ว่าฉันเนี่ยถูกขังเพราะฉะนั้นมันจะมีความอึดอัดขัดใจมากกว่าปกติมากกว่าธรรมดา แล้วก็อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นพวกมีแต่ผู้ชายล้วนๆเนี่ยยิ่งผู้อย่าว่าแต่ผู้ชายเลยอ่าถ้าเป็นสำนักของพวกชีทั้งหลายอันนี้หนักกว่าพระอีกนะบอกไว้เลยนะเพราะผู้หญิงเขาบอกมันหยุมหยิมเนาะมันยุ่งยากหยุมหยิมเรื่องมากอ่าผู้ชายนี่ยังว่าใจนักเลงเนาะก็ยังละละนั่นได้อ่าเพราะฉะนั้นเราก็ให้รู้ความลับตรงนี้ซะว่าเมื่อเราจะอยู่จำพรรษาที่ไหนก็ตาม นะครับมันจะมีแรงดันตรงนั้นเกิดขึ้นทำให้รู้สึกอึดอัดขัดใจยิ่งถ้าสมมติว่าเรา เกิดไปอยู่กับคนที่ไม่ถูกกันอยู่แล้วนะที่ไม่ไม่สอนศีลไม่กินกัน หรือว่าฟังอะไรก็ไม่ชอบไม่ชอบเงี้ยนะครับมันเก็บสะสมสะสมสะสมนะครับเพราะงั้นทำให้เกิดการอึดอัดอยู่เป็นทุกข์หรือว่าระเบิดออกมาได้ นะเพราะงั้นเราจะเห็น หลายสิบวัดหลายร้อยวัดดีกว่าหลายพันวัดดีกว่า ออกพรรษานี่แทบจะไม่ทันเลยนะวันมหาภาวนาบางคนนี่หนีไปตั้งแต่วันนั้นเลยภาวนาเสร็จออกไปริบเลยพรรษาขาดเลยนะ อ่าเพราะนั้น ตรงนี้แหละคือความลับว่าทำไมทุกคนจึงออกพรรษาอยู่สามเดือนอยู่ได้แต่วันสุดท้ายนี่โอ้โหดิ้นรนทรมานกระวนกระวายเหมือนกับโดนย่างด้วยน้ำลวกด้วยน้ำร้อนเลย อ่ามันโดนย่างไฟโดนที่เท่าเลยเพราะว่าแรงดันตรงนั้นมากเพราะได้โอกาสตรงนั้นมามันทนไม่ได้มันระเบิดออกมาแล้วจะหนีไปเพราะนั้นต้องจำความลับตรงนี้เอาไว้เลยจำความลับตรงนี้ไว้เลยนะว่าว่าเป็นอย่างนี้สังเกตมาสามสิบกว่าปีนี้รู้เลยชัดเลยว่ามันเป็นอย่างนั้น อ่าแต่ถ้าเราแบบผู้ที่เป็นผู้เก่าอายุเก่าแล้วก็ไม่ได้มีความ อ่าเดือดร้อนอะไรไม่มีความทุรนทุรายกระวนกระวายในการต้องจะทำกิจอะไรบางเรื่องที่มันเร่งรีบเนี่ย ท่านก็อยู่ไม่นับวันนับคืนหรอกจนออกพรรษายังไม่รู้เรื่องเลยบางปีบางเดือนบางปีเนาะ จนออกพรรษาแล้วเขาบอกจะออกพรรษาแล้วเอ้าพอเขาพูดว่าจะออกพรรษามันนึกได้ว่าจะออกพรรษาเพราะบางทีมันมีความรู้สึกเจ็ดวันก็มีนะเจ็ดวันก็มีสิบห้าวันก็มีรู้สึกได้แค่นั้นจริงๆครับแล้วมันออกพรรษายังคิดในใจว่าโอ้เร็วแท้บางทีอย่างนี้ก็มีนะ อ่านี่เพราะว่าเราไม่คิดเราไม่คิดคือเราไม่ได้กำหนดว่ามันเข้าพรรษาหรือออกพรรษาเพราะเราก็ไม่ค่อยไปไหนอยู่แล้วมันก็อยู่อย่างเงี้ยเนาะอ่าเหมือนกับยุคโควิดน่ะ อ่าก่อนนั้นเนาะมีเป็นโควิดกันเขาต้องให้เก็บตัวอยู่กันเนาะเป็นละสิบวันสิบห้าวันเดือนเนาะ อ่าที่จริงไม่มีโควิดเราก็ไม่ค่อยไปไหนอยู่แล้วสามเดือนสี่เดือนก็อยู่จะมารันอยู่ที่เดียวนั่นแหละนะไม่มีเหตุที่จะอยากจะไปไหนแต่พอไม่มีโควิดมาก็เออยิ่งดีเลยมีความรู้สึกเออยิ่งดีเพราะว่าเราไม่ได้อยากจะไปไหนอยู่แล้วมันก็เลยไม่รู้สึกอึดอัดอะไรมันก็อยู่ได้จะอยู่กี่เดือนกี่วันก็อยู่ได้เนาะเพราะนั้น นะครับในการเข้าพรรษานี่เราสังเกตให้สังเกตนะครับทีนี้มันมันก็มีว่าพอเข้าพรรษามันก็ธรรมดา นะแต่เป็น มันก็มีการทยงถ้าเป็นพระใหม่พระหนุ่มพระนักเรียนอยู่กันเยอะๆนี่กระทบกระทั่งกันครับ มันกระทบกระทั่งกันเหตุที่ความกระทบกระทั่งเท่าที่สังเกตเก็บรวบรวมสติมานี่ไม่มีอะไรครับมันเกิดมาจากความไม่พอใจเล็กน้อยสะสมสะสมไปดูไปดูพฤติกรรมของคนอื่น อ่าไปจ้องจับผิดดูพฤติกรรมคนอื่นว่าคนนั้นทำอย่างนั้นคนนี้ทำอย่างนี้คนนี้ทำไม่ถูกคือคิดจะไปแทรกแซงแก้ไขอ่ะเราไม่รู้ตัวหรอกเราไม่รู้ตัวหรอกเราอยากให้เขาดีอ่ะด้วยความปรารถนาดีนั่นแหละอยากให้เขาดีอย่างนั้นอยากให้เขาดีอย่างนี้ทีนี้มันก็ทนไม่ได้พอทนไม่ได้มันก็ออกปาก ออกปากเนี่ยเสนียดมันหลุดออกมาตรงปากนี่ครับเพราะว่ามันออกมาจากอกุศลจากความอึดอัดมาจากกลุ่มนิวรณ์ทำไมพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า นะอ่าการนอนหลับเนี่ย การนอนหลับทำเวลาให้สูญเปล่า แต่เราตถาคตกล่าวว่าการนอนหลับทั้งวันยังดีกว่าที่นั่งให้อกุศลวิตกเกิดขึ้นเพราะบุคคลที่อกุศลวิตกเกิดขึ้นคือนิวรณ์น่ะนะ ย่อมสามารถจะทำลายสงฆ์ก็ได้ นี่เป็นพระสูตรที่พระเจ้าตรัสอย่างนี้เลยลองคิดดีว่าพระผู้มีพระภาคทรงตรัสขนาดนี้แสดงว่ามันมีความสำคัญยังไง นะครับเพราะนั้นพอพอใจพอพอมันเห็นที่แรกมันก็เห็นอาจจะทนได้ครั้งสองครั้งเห็นพอตายเห็นบ่อยๆบ่อยๆเข้าทนไม่ได้นะครับมันทนไม่ได้มันก็จะบอกพอออกไปบอกเขานะยังดีนะไปบอกตัวเขาไม่เป็นไรบางทีคนไม่ชอบหน้ากันอยู่แล้วมันก็ไม่อยากไปคุยกันเนาะบางบางคนบางท่านนะนะไม่ไม่ได้พูดถึงพวกปฏิบัตินะพวกปฏิบัติอยู่เก็บตัวเงียบเนี่ยอันนี้พวกนึง ทีนี้พอต่างคนต่าง ก็เอามาทนไม่ได้ได้แรงดันที่ที่มันทนไม่ได้ในการที่ต้องพูดก็เอาไปพูดพูดกับใครครับพูดกับคนอีกคนหนึ่ง นี่นี่นี่คนคนนี้นะเป็นคนอันตรายนะเพราะว่าจิตจิตเขามีความแรงดันจิตเป็นอกุศลเพราะฉะนั้นจะทนไม่ได้มันมันไม่ได้ไปว่าคนที่ทำผิดทำถูกนะแต่ไปว่าให้คนนี้คือหมายถึงว่าไปลากเอาหมาเน่าไอ้คนนั้นเอาหมาเน่ามาทิ้งไว้ตอกเดียวหรอกนะอาจจะทิ้งไว้ตรงไหนตรงหนึ่งแต่คนนี้ลากไปหลังลากไปหาคนนู้นลากไปหาคนนี้นี่ตัวนี้คืออันตรายครับนะเพราะนั้นกลายเป็นว่าคนที่ทำลายศาสนาเนี่ยไม่ใช่ไอ้คนมันทำผิด แต่ไอ้คนที่ควบคุมตัวเองไม่ได้แล้วนำสิ่งนี้ไปกระจายตรงนี้คืออันตรายจำตรงนี้ให้ดีนะครับนี่คือประสบการณ์ตรงๆมาสามสิบกว่าปีเก็บสะสมพวกนี้มารู้เลยรู้เลยว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้จริงๆแล้วก็ไม่เคยมีใครพูดไม่เคยมีใครรู้เรื่องนี้ด้วย นะดังนั้นมันจะเกิดอย่างนี้ครับลองสังเกตดูก็ได้นะบางทีอยู่เป็นสุขกันนะอ่าสมมุติว่าคนได้อยู่เป็นสุขอมุตสมมตินะอ่าสมมุติว่ามีฝั่งไอ้กลุ่ม A กับกลุ่ม B นะกลุ่ม A ก็อยู่อย่างนี้กลุ่ม B ก็อยู่งี้กลุ่ม C ก็อยู่งี้แต่เมื่อใดก็ตามที่กลุ่ม A เข้ามาหากลุ่ม B กลุ่ม A เข้าไปหากลุ่ม C เดี๋ยวจะมีเรื่องแล้วจะมีเรื่องแล้วนั่นแสดงว่าจะทนไม่ได้แล้วลำบากกันแล้วแล้วทีนี้ไอ้กลุ่ม A กับกลุ่ม A จะตีกันไอ้กลุ่ม B กับกลุ่ม B จะตีกันไอ้กลุ่ม C กับกลุ่ม C จะตีกันนี่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะมันมันดูดูไปก็เหมือนการเมืองนะเรามองมองไปอย่างนั้นก็เหมือนการเมืองเลย นะมันคือเราดีอย่างเดียวเราเป็นประชาธิปไตยอย่างเดียวผู้อื่นไม่ดีนะแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้น ถ้าเขาอยากจะให้แนะนำก็คือ นะ ต่อให้เราไปนินทาว่าร้ายเขาก็ดีเขาก็ไม่ได้ดีไม่ได้เลวไปตามเราหรอก กลับจะสร้างเวรสร้างกรรมสร้างอกุศลให้มากพอกพูนยิ่งขึ้น แล้วถ้าเราเป็นนักปฏิบัติจริงๆนะครับเราเป็นชาวพุทธจริงๆเป็นลูกของพระพุทธเจ้านี่ครับ เราเราจะต้องท่องไว้เสมอว่าสิ่งใดเกิดขึ้นมีการ เกิดขึ้นก็มีการดับไปเป็นธรรมดานะถ้ามันเกลียดเราเกลียดก็เออเดี๋ยวมันก็ดับเอาวันนี้เราไม่ชอบพรุ่งนี้อ่ะเราอาจจะชอบเราอาจจะชื่นชมยินดีอาจจะรักเพื่อนก็ได้ นะเนี่ยเพราะเพราะมันเกิดแล้วมันก็ดับถึงต่อให้เราเกลียดยังไงพอผ่านไปห้าปีสิบปีมันก็หายเกลียดก็ไม่เจอกันก็ต้องคุยกันสนทนากันตักน้ำแจกกันนั่งฉันร่วมกันอยู่ดีเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปสร้างเวรให้มันเสียเวลาเวลาหรอกเพราะว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปให้เรารู้หลักความลับของตรงนี้ที่พระพุทธเจ้าตรัสแล้วเราก็จะสามารถสละกิเลสเฉพาะตัวเฉพาะตนเฉพาะตัวเฉพาะตนได้เลยในขณะนั้นขณะนั้นแล้วก็ไม่ต้องเอาโรคร้ายไม่ต้องเอาเชื้อร้ายนี่ไประบาดติดต่อกับผู้อื่นนี่เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ เนี่ยถ้าทำอย่างนี้นะก้าวหน้ารับรองก้าวหน้าเลยเพราะว่าการปฏิบัตินี้มันอยู่ในมรรคในการปฏิบัตินี้มันอยู่ในมรรคเพียงแต่ว่าทำไมเราไม่ปฏิบัติเราไม่รู้เรื่องนี้สักทีมันไม่รู้มันเราไม่สังเกตเราไม่สังเกตเพราะว่าเรื่องเรื่องละเอียดอ่อนลึกอย่างเงี้ยทำไมพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้บัญญัติเป็นผู้แต่งตั้งเป็นผู้บอกผู้แสดงเพราะว่าสาวกทำไม่ได้ครับสาวกทำไม่ได้นะเรื่องเหล่านี้ที่เรารู้รู้เนี่ยที่เรารู้สังเกตเห็นเนี่ยไม่ใช่ว่ารู้เอง แค่แค่รู้เองตรัสรู้เองนะแต่ว่าเพราะว่ามีมีไกด์ไลน์ก็คือมีพระพุทธเจ้าเป็นแบบเป็นแผนเนี่ยพอเราเดินตามพระพุทธเจ้าทำตามพระองค์มันเห็นเลยเลยทีนี้มันเห็นเห็นเป็นเรื่องไม่ยากเลยนะเป็นเห็นไม่ได้ยากมากมายนะอ่าเป็นเรื่องแต่มันละเอียดลึกซึ้งหน่อยแค่นั้นเองถ้าจิตหยาบๆก็จะเห็นยากนะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละถ้าเรามองในแง่ของกรรมมองในแง่ของกรรมเรากับเพื่อนเราทุกคนนะเราประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันมาบวชแสดงว่าคนเหล่านี้มีบุญด้วยกันนะทำบุญมาเหมือนเราเลยนะอาจจะทำบุญถ้าไปรถก็รถคันเดียวกันถ้าไปทำบุญก็ทำบุญที่เดียวกันพูดง่ายๆเหมือนอย่างนี้เหมือนอุปมาเนาะเพราะเราไม่มีญาณเหมือนพระพุทธเจ้าจะได้เห็นว่าพวกเราพวกเราจึงมีพันธุกรรมมีกรรมเป็นพวกพ้องมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์จึงได้มาเกี่ยวข้องอยู่ในการประพฤติพรหมจรรย์เราน่าจะยินดีนะน่าจะพอใจนะน่าจะพอใจยินดีโอ้ยนี่พี่เราน้องเราพ่อเราแม่เราเราเคยประพฤติปฏิบัติด้วยกันมันถึงมาเจอกันยังไงมาพุทธเจ้าบอกว่าคนเรานี่มันเคมีตรงกันธาตุตรงกันมันถึงมาอยู่ประพฤติด้วยกันได้เนาะถ้ามันเป็นนั่นมันก็คงไปที่อื่นเนาะมันก็เป็นไปพวกอื่นนั่นแสดงว่าถ้าเรามองในแง่ที่เราพิสูจน์ไม่ได้ มองในแง่ของกรรมก็คนเหล่านี้ต้องมีกรรมร่วมกับเรา นะเราจึงต้องต้องเจอกันอ่าต้องรักกันต้องชังกันต้องว่ากันมั่งชมกันมั่งนี่แสดงว่ามีกรรมแต่แต่ว่าความที่เราเป็นผู้โชคดีที่สุดคือได้รู้คำพระพุทธเจ้าพระองค์สอนให้เราออกจากทุกข์เราเราไม่ต้องมาเสียเวลาเรื่องนี้แล้วอย่ามาเสียเวลาเรื่องที่ต้องไปว่าร้ายไปว่าอะไรกันโอ้ผมนี่เคยทำเรื่องมันแทบจะเรียกว่าวิจัยเลยนะเรื่องว่าทำไมคนมันถึงชอบว่าร้ายกันใส่ร้ายกันทำร้ายกันโอ้ไม่มีอะไรหรอกครับหวังลาภสักการะปรารถนาลามกครับปรารถนาลามกแล้วทับถมผู้อื่นยกตัวเอง ทีนี้ไอ้ไอ้จิตที่ทำแบบนั้นนะถามว่าเคยมีใครประสบผลสำเร็จไหมไม่เคยมีนะครับในโลกนี้ไม่เคยมีนะเพราะว่าพอเขารู้คนนั้นมาคบมาศรัทธาเลื่อมใสสมมติว่ามี เราไม่ได้ยกพวกเราทั้งหมดนะไม่ได้ยกพวกเราอ่าสมมติว่ามีพระอรหันต์เนาะมีพระอรหันต์ไอ้พวกคนไม่ดีมันลุมทำร้ายพระอรหันต์เนาะลุมใส่ร้ายท่านเอาโยมก็เกลียดก็ชังเกลียดชังพระอรหันต์แล้วก็มาชื่นชมยินดีกับกลุ่มพวกมีกิเลสทั้งหลายเหล่านี้พวกกลุ่มที่ทำร้ายจำนวนมากสมมตินะสมมติอ่าลองที่ว่าโยมจะเลื่อมใสได้กี่วันเพราะวันในไปไปไปเดี๋ยวเขาก็เห็นกิเลสเห็นราคะเห็นโทสะเห็นความเห็นแก่ตัวอะไรโอ้ทีนี้โยมไม่มีที่พึ่งเลยทีนี้เพราะพระอรหันต์ก็ถูกทำร้ายไปแล้วนะไอ้พวกคนรวมกันสามัคคีกันก็เป็นพวกกลุ่มคนชั่วคนไม่ดีนี่ยกอันนี้เรายกยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่างเพราะนั้นเราไม่ต้องสนใจไม่ต้องใส่ใจไม่ต้องไปคิดไปแก้ไขคนอื่นยังไงถ้าบอกเรื่องการบอกกันได้ไหมบอกได้ครับเป็นดีแล้วการบอกเป็นเรื่องเอื้อเฟื้อธรรมวินัยด้วยนะเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสแม้แต่ในปาฏิโมกข์นะพระพุทธเจ้าบอกว่าธรรมวินัยของตถาคตนี้จะรุ่งเรืองอยู่ได้เพราะภิกษุเป็นผู้ว่ากล่าวตักเตือนกันอันนี้เป็นหัวใจของการอยู่ร่วมกันเลยอันนี้บอกกันได้นะแต่ว่าไอ้การที่ไปจงเกลียดไปจงชังไปใส่ร้ายว่าร้ายนินทาทำร้ายกันในภายหลังอันนี้เป็นความเลวนะครับเป็นความเลวเพราะอย่างนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสพุทธภาษิตอยู่บทหนึ่งทุปปมิตตหิปาปโก บุคคลผู้ประทุษร้ายมิตรนี่เป็นผู้เลวแท้เลยพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้เลยนี่เป็นพุทธสุภาษิตดังนั้นแหละเราลองดูเถอะเนาะในการเข้าพรรษาอย่างนี้ผมผมสามสิบกว่าปีมาผมไม่เคยพูดเรื่องนี้เลย นี่เป็นครั้งแรกนี่เปิดประเด็นพูดเรื่องนี้เลยเพราะว่าครั้งนี้ดีใจมากๆเลยมีแต่เพื่อนสหธรรมิกที่เคยอยู่เคยพบเคยเจอกันมานะครับมากันอุ่มหนาฝาคั่งมาพร้อมเพรียงกันนะครับแต่ว่าผมก็มันก็เหมือนรู้อะเนาะมันก็ไม่ได้มีญาณพิเศษนะแต่มันเหมือนรู้ว่าที่ตรงนี้ต่อไปเคยพูดกับหมายเชิญเคยพูดล่วงหน้าพูดไว้ก่อนด้วยพูดก่อนเหตุการณ์ต่างๆด้วยพูดว่าต่อไปจะเป็นที่รวมของจอมยุทธทั้งหลายจะมาพักมาชั่วคราวมานั่นก็จะมาเพราะพวกเราไม่แบ่งแยกไม่แย่งนิกายไม่รังเกียจเรื่องไอ้เป็นไงยังไงไปไงเราไม่เคยรังเกียจกันมีแต่มาที่นี่เออเหมือนกับเรียกอะไรเรียกว่าล้างบาปมาแล้วอ่าล้างบาปกันมาแล้วมาที่นี่เพื่อประพฤติมาเพื่อปฏิบัติเพราะฉะนั้นทีนี้ใครจะรู้ใครเป็นใครเล่าเนาะใครเป็นใครจะรู้ได้ว่าคนไหนได้มรรคคนไหนได้ผลไม่มีใครรู้ใครเพราะฉะนั้นแต่เราให้โอกาสทุกคนที่จริงไม่ใช่ผมไปให้โอกาสไม่ใช่หมู่สงฆ์ให้โอกาสนะแต่เพราะสถานที่แห่งนี้มันเป็นโอกาสที่โยมต้องการให้เป็นอย่างนั้นอยากให้พวกเรามาประพฤติปฏิบัติแก้ไขขัดเกลากัน นะทำอย่างนั้นมานี้แหละคือจุดประสงค์มุ่งหมายที่จะโยมก็ได้บุญอุปยัตถะพยัตทั้งวาเนี่ยประโยชน์ทั้งตนเองด้วยประโยชน์ทั้งผู้อื่นประโยชน์ทั้งผูกพันกันทั้งสองฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นนี้แหละคือสิ่งที่ผมเปรียบเหมือนพี่เนาะที่มีโอกาสได้ให้โอวาทน้องเพราะว่าน้อยนักน้อยหนานะครับที่ผมจะให้โอวาทเรียกว่าปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะดังนั้นก็ ขอโอกาสยุติไปเพียงแค่นี้